พี่เสงคนทำธุรกิจอะต้องเก่งกับเฮงด้วยปะ
คนทำธุรกิจทุกคนนะต้องมีความเก่งบางอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
ไม่เก่งสักอย่างหนึ่งอ่ะทำธุรกิจไม่ได้หรอก
เออก็จริง
จริงไหมคุณไม่เก่งในสินค้านั้นเลยแล้วคุณจะมาขายอะไรอ่ะแต่ที่สำคัญคือเฮงอ่ะสร้างได้นะ
ฮะสร้างยังไง
อ้าวคุณคิดว่าดวงมันสร้างไม่ได้ถูกไหม
อ่าใช่
ดวงอ่ะพี่ยอมรับอ่ะคุณจะเกิดกี่โมงวันไหนคุณไปแก้ไม่ได้หรอกแต่ความเฮงมันอีกเรื่องหนึ่ง
ยังไงอะ
เราเชื่อเรื่องโอกาสบินไปบินมาอยู่ต่อหน้าเราไหม
เชื่อ
ถูกไหม
อืม
คนที่เฮงคือทำไมมันจับอะไรมันก็โดนวะ
ก็เขาเห็นโอกาสไง
ถูกไหมอ่ะพี่เล่าให้ฟังพี่เคยมีปัญหาเรื่องนี้นะแล้วเราไปคุยดูไปถ่ายดูก็ได้
อืมอืม อ่า
ไอช่องเราคุยกันอยู่เนี้ย
อ่า
เมื่อปีก่อนจำได้ไหม
จำได้
พี่ทำเกือบปีนะ
เออ
แค่มีคน follow เลยตั้งใจทำจะตายนะไม่มีคน follow เลย
อืมอืมอืม แล้วทำยังไงอะ
เบรกไปปีนึงอะ
เออ
หายไปปีนึงอะแล้วกลับมาทำอันนี้ใหม่
เออ อืม
รอบนี้ที่กลับมาเนี่ยคน follow คนชอบคอนเทนต์มากกว่าเดิมเยอะนะ
อืมอืม
แต่โอเคนะพี่ไม่ได้ไปโฟกัสหรอกต้องทำเพื่อให้คน follow อะไรอะความเฮงของพี่ที่พิสูจน์ว่าคือพี่อะศึกษามันมากขึ้น
อืม
พี่กลับไปดูไงว่าไอ้ตอนนั้นที่ทำอะแล้วมันไม่เกิดอะไรเลยอะเป็นเพราะอะไรคอนเทนต์เราไม่ดีเราไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจคนที่ดูเราด้วยซ้ำไปแต่พอเราศึกษามากขึ้นน่ะเราเริ่มค้นเจอว่าเฮ้ยจริงๆถนัดเรื่องนี้นี่หว่าเราควรเล่าเรื่องนี้เล่าแล้วมีพลังเล่าแล้วสนุกเล่าแล้วรู้สึกคนมันให้คุณค่า
อ๋อ อ๋อ เออ อ๋อ คือเห็นโอกาสมากขึ้น
ถูกไหมมันคว้าโอกาสได้มากขึ้น
อืม อ่า
จะถามว่าเฮงไหมเรื่องนี้
คือคนมองภายนอกอาจจะเฮงก็ได้นะเออ
ถูกไหมล่ะเราก็เหมือนกันเราอาจจะมองคนนั้นทำได้ดีแล้วมันก็โหเฮงมากเลยเลยรวยขึ้นมาได้ความเป็นจริงพี่ไม่เชื่อแบบนั้นนะพี่เชื่อว่าเป็นเพราะเขาว่าศึกษามันมากพอ
อืม อืม อืม
จนมองว่าไอ้ที่มันลอยอยู่ข้างหน้าล่ะมันคว้าแล้วเกิดโอกาสได้ต่างหาก
อ๋อมีเซนส์มีเซนส์อ่า
มี sense งั้นเพิ่มความเฮงคือไปศึกษามันมากพอจนรู้ว่าไอ้ sense แต่มันบอกว่าไอ้เนี่ยทำแล้วสำเร็จได้
เออ